โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อแลงข้อยสิออกไปป่ายาง เป็นตาคือบ่พี่น้อง มื้อคืนนี่พักซะนี่ บ่ได้ไปกรีดยาง แลงว่าสิไปกรีดยางคันนี้เบิ่ง บ่แม่น 3-4 โมงพี่น้อง ฝนตกแล้วนี่ เป็นตาคือว่าเป็นตาได้กรีด เป็นตาได้ไปบ่นี่ อันนั้นก็สิได้ไปอยู่พี่น้อง แต่ว่ากรีดยามมื้อเช้าเอาอันแหมพี่น้อง พักหลายหน้ายางมันแข็ง มันกรีดบ่ออก จะเบิ่งซอยข่อยแหน่ ข่อยไปป่ายางไหนฝนตกยามนั้นโลด โอ้ อย่าหลายนะพี่น้อง ก็มาเจ้าตกดีคือบ้านข่อยบ่พี่น้อง อู้ จะว่ามืดเบิด พี่น้องเอ้ย อากาศบ้านข่อยยามมื้อเช้ามาเป็นสีเย็นจ่อยๆ พี่น้อง พอสวยมาจักหน่อยก็ฝนตกพี่น้อง บ่ายมาก็แดดเปรี้ยง จะบ่ค่อยเสียบตาพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งสามฤดูพี่น้อง ข่อยปรับอารมณ์นำก็บ่ทันพี่น้อง บ้านหมู่เจ้ามันคือบ้านข่อยบ่พี่น้อง มื้อเช้านี่ข่อยว่าสิบ่ได้ไปสวนยางคักๆ นี่แหละพี่น้อง ฝนตกแฮงคักแฮงแน่ ปะสวยมาจะว่า โอ้ย แดดเปรี้ยงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ้านเจ้าเป็นคือบ้านข่อยบ่พี่น้อง เป็นตาหน่ายคักก็ยังว่า ยังว่า ยังว่า